กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผมมาสนุกสนานกับความบันเทิงกันต่อเลยครับนะ
ครับผมตอนนี้ครับกำลังเป็นที่พูดถึงกันเลยนะครับนั่นคือเรื่องราวของขนมครกของไทยครับผมที่ตอนนี้ฮะ
อืม
เป็นไงฮะ
ติดอันดับแพนเค้กที่อร่อยที่สุดที่ดีที่สุดนะครับอันดับสี่ของโลกครับผม
ปรบมือ
เฮ้ย
นี่
ขนมครกของไทยแล้วนี่นะ
ติดอันดับโลกฮะอันดับที่สี่นะครับของโลกของปี
อืม
สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
ปีนี้ฮะ
โดย Taste Atlas ครับผมนะครับ
อืม
อืมนะใช่ครับก็ซึ่งขนมครกเนี่ยอยู่คู่คนไทยมายาวนาน
ใช่ครับ
ไม่เราเราเติบโตมาเด็กก็
ก็
ก็เห็น
เจอ
เจอแล้ว
แล้ว
ก็เจอแล้วก็กินเลยนะ
นะ
และอย่างหนึ่งคือก็กลายเป็นการละเล่นด้วยนะที่อยากเด็กๆอยากเล่นแคะขนมครกกันอย่างเงี้ย
เออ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  แต่ยุคยุคก่อนๆพี่จำได้มันจะใส่ไอ้ไอ้ต้น
นะฮะ
ต้นหอม
หอม
ใช่ครับ
อืมยุคแรกเลย
ใช่ป่ะ
แต่ยุคนี้ก็มีหลากหลายหลากหลายไส้หลากหลายหน้าวิธีการตัวส่วนผสมก็ไม่เหมือนกันครับวันนี้ครับเราได้เชิญนะครับผู้ที่มีความรู้แล้วก็เชี่ยวชาญ
หลากหลายหน้า เออ
ครับ
นะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านขนมครกนะครับที่เปิดมากว่าร้อยปีแล้วก็เป็นสูตรที่โบราณโบราณครับหาทานได้ยากนะครับผมเชิญพบกับลุงเปี๊ยกครับเจ้าของร้านขนมครกคุณน้อยบ้านหม้อครับผม
โอ้โห
อืมเชิญครับ
สวัสดีคร
ลุงเปี๊ยกสวัสดี
ลุงเปี๊ยกสวัสดีครับ
ับ
ครับ
ลุงเปี๊ยก
สวัสดีครับเชิญนะครับ
นะ
นี่ลุงเปี๊ยก
แต่เป็นเจ้าของร้านขนมครกป้าน้อย
โห
คุณน้อยบ้านหม้อ
เออดี
ลุงเปี๊ยกแสดงว่านี่เอ่อต่อรุ่นต่อรุ่นมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับรุ่นที่สอง
แล้ว รุ่นที่สอง
ครับ
มาเป็นร้อยปีเลย
ครับเริ่มจากคุณยาย
เริ่มเริ่มทีนี่มาจากใครฮะ
คุณยายครับ
คุณยาย
ครับ
กี่ปีมาแล้วฮะ
เอ่อคุณยายเสียไปก็ประมาณสี่สิบกว่าปีแล้ว
แสดงว่าก็ตั้งแต่คุณยายยังมีชีวิตอยู่
ใช่ครับ
ก็ร้อยกว่าปี
ใช่ครับ
เอาแล้วมาถึงรุ่น
โอ้โห
นับมาถึงรุ่นนี้
ของคุณ รุ่นลุงเนี่ย
รุ่นนี้ของผมนี่ห้าสิบกว่าปีแล้ว
โอ้โหก็
โอ้ ละ
ฮะ
ลุงเปี๊ยกเห็นบอกว่าขนมครกเนี่ยของลุงเนี่ยเป็นสูตรโบราณโบราณดั้งเดิมเลยแล้วถ้าถามมายุคปัจจุบันมันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างครับเพราะว่าสมัยโบราณนี่คือเราก็เอาข้าวสารมาแช่น้ำแต่ว่าก่อนจะแช่น้ำเราก็ต้องมาเลือกเอาพวกข้าวเปลือกอะไรออกก่อน
ครับ อืม
ใช่ไหมเพราะสมัยก่อนข้าวมันจะมีข้าวเปลือก
คือ
ผสมใช่ครับ
ผสมอยู่
คือคือ
ขั้นตอนแบบวิถีชีวิตชาวบ้านชาวบ้านเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
แสดงว่าคือดั้งเดิมคือไม่เอาแป้งสำเร็จคือแป้งเนี่ยต้องโม่เอง
ใช่ครับ โม่เอง
อืม
ใช่
ข้าวก็คือต้องแช่น้ำ
ใช่ครับ
โม่
แล้วก็
โม่ก็คือใช้ไอ้มือโม่ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ฮะ
โอ้แบบโบราณเลยไง
โมหินโมหินโมหิน
ฮะ
แต่ก่อนใช้มือโม่
ใช่ครับมะพร้าวมะพร้าวก็ใช้ขูดกระต่ายขูดกระต่าย
ตอนนี้ ขูดเอง แล้วไอ้ที่มันแตกต่างจากยุคนี้ของยุคนี้เป็นยังไงครับลุงเปี๊ยก
ก็อย่างอย่างที่ของที่ร้านก็ใช้โม่เครื่องโม่ไฟฟ้าแล้วใช่ไหม
อ๋อ
เพราะว่า
แต่แต่ว่าการขูดไม่ใช้กระต่ายใช้ โต๊ะขูดไอ้ที่เป็นเครื่อง
อืม
อ๋อเครื่องฟืด
ขูดฮะขูดแล้วก็มาคุณป้าก็มาคั้นมือเอง
อืม
ครับ
ใช่แต่บางที่เขาก็จ้างที่เขาขายมะพร้าวที่
อืม
อ่าที่โรงมะพร้าวดีกว่า
ตำอ่า
ก็เอามาเป็นน้ำเลยให้เขาคั้นให้เสร็จเรียบร้อย
ใช่คั้นมาเสร็จเรียบร้อยเลยใช่ใช่
เราแค่มาใส่ส่วนผสมเท่านั้นเองแต่ของคุณลุงนี่คือตั้งแต่ต้นเลย
ครับใช่ ครับ
ขนมครกก็ยังหยอดแบบ
แบบเดิมใช้กระบวยหยอด
ใช้กระบวยหยอด
อ่าหยอดทีละหลุมทีละหลุม
และเตาเป็น
ดินเผา
ดินเผา
ถ่านเตาถ่าน
โอ้แบบ โบราณโบราณเลยดิ
และและตัวกระทะหรือว่าเต้าใช่ไหมลุงเขาเรียกว่า
ใช่ครับ เต้าขนมครก
เต้าขนมครกของลุงใช้เป็นแบบ
ใช่ ดินเผา
ยุคปัจจุบันใช้เป็นแบบเหล็กแล้ว
อ่า
อืมเปลี่ยนไปแล้ว
แต่นี่คือใช้เป็นดินเผาทั้งหมด
ดินเผาครับ
แล้วก็หยอดทีละหลุมทีละหลุมทีละเบ้าเนี่ยให้เต็ม
เออ เอออ้าว
ครับ
ซึ่งยุคนี้มันจะเป็นแบบว่าทำสมัยใหม่แล้ว
ฮะ
มีไส้นู้นไส้นี้
ใช่ครับ
อืม
มีข้าวโพงข้าวโพดมีเผือกมีมัน
ครับ
ของลุงกี่ไส้
ก็สองเองบางต้นหอมถ้าลูกค้าไม่สั่งก็ไม่ใส่ให้
ไม่ใส่
มี
ก็ใส่แต่เป็นกะทิอย่างเดียว
มีแค่กะทิกับต้นหอมเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ดั้งเดิมสุด
ฮะ
เออนี่อร่อยอร่อยชอบอร่อยเนี่ย
เออ ลุงลุงเปียกลุงเปียกเคยคิดว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปอยากเปลี่ยนอยากปรับเหมือนคนอื่นไหม
ๆนะฮะ
ไม่ฮะ
เพราะอะไรลุง
คือเราจะรักษาระดับของเราเป็นอย่างนี้ตลอดไป
เพราะอะไร
คือถ้าลุงเปียกบอกเราเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะไอ้ของโบราณนะหาย
หาย
หาย
อ่ะหายเลย
อืมใช่ใช่
ครับ
นะฮะ
เออ
ขั้นตอนจะเป็นอย่างไร
อืม
นี่ครับเชิญด้านหลังครับเชิญครับนะฮะ
ครับ
โอ้นี่จะมาทำสดๆเลยนะ
สดๆเลย
สดๆเลยครับ
ส่วนประกอบ
ครับ
มีหลักๆมีอะไรบ้างครับ
มีข้าวสารถ้าข้าวสารก็ไปแช่น้ำนะฮะข้าวสารแช่
ข้าวสารเอาข้าวสารไปแช่น้ำก่อน
แช่น้ำครับ
หลังจากนั้น
ก็ผสมข้าวสุก
ผสมข้าวสุกเก่า
ฮะ ฮะ
อืมข้าวสวยข้าวสุก
ข้าวเป็นข้าวเก่าทั้งสองอย่างเลย
ข้าวเก่าทั้งสองอย่าง
ฮะแล้วก็ใส่ไอ้นี่ใส่มะพร้าวลงไปโม่
มะพร้าวขูด
มะพร้าว
ใช่ลงไปโม่
ขูดก็คือจะไม่ขูดละเอียดนะใช่ไหม
ครับมันมันมันได้อย่างนี้แหละครับ
มันได้ประมาณนี้
มันได้อย่างนี้
แบบพอขูดมืออ่ะ
ในมือ
อันนี้อันนี้เป็นเกลือเกลือดอกเกลือดอกเกลือครับ
เป็นดอกเกลือ
อีกอย่างนะครับน่ะ
อันนี้เป็นเป็นเป็นชันให้ยางไม้ที่สำหรับโรยโรยกระทะ
หินนะฮะหินอะไรฮะ เพื่ออะไรฮะ
ทำความสะอาด
เอ้า
นี่
โดยไม่ได้ใช้น้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกเปียกธรรมดามันมันมีคล้ายๆกับไอ้ไอ้
ลูกประคบ
ลูกประคบ
ใช่แต่เราไม่ได้ใช้ลูกประคบ
แล้วก็แล้วก็ชุบน้ำมัน
เออ
ใช่ครับ
อ๋อใช้ใช้ใช้ผ้า
ครับ
กับใช้ชันใช่ไหม
ใช่ครับชันชันผง้ชันเป็นผง
โอ
ชันชันจะเป็นผงแบบนี้
อ่าเป็นผงแบบนี้ฮะแล้วโรยโรยแล้วก็เช็ด
อ่า ทำทำไมไม่ใช้ลูกประคบนะลุงเพราะอะไร
มันมันจะเหม็นหืนถ้าถ้าเราลูกประคบแล้วเราใช้น้ำมันใช่ไหมมันจะซึมลงไปซึมลงไปนานๆอยู่นานๆแล้วมันก็จะเหม็นหืน
อ่า เหรอ
เพราะว่าของเรามันเป็นดินเผา
เป็นดินเผาใช่ครับถ้าเป็นเหล็กก็ไม่เป็นไร
นะฮะ
นี่คือคุณลุง
มา
ครับผม
เราเริ่มทำไหม
ลองกันฮะ
เริ่มจากอะไรครับ
เริ่มจาก
เฮ้ยคุณลุงครับอันนี้
นี่
ผมเพิ่งเห็นว่าเดี๋ยวนี้ก็เมื่อก่อนคือฝาใครฝามันนะแต่สมัยนี้จะเป็นเหมือนกับฝาแบบ
ใช่ครับ
ฝาอลูมิเนียม
ใช่ครับ
เออ
ปิดเลยเพราะอะไรทำไมไม่ใช้ฝาอลูมิเนียม
ฮะ
ทีเดียว
มันก็ไม่ใช่ของเราอะฮะ
มันก็ไม่ใช่ของเรา
เออ
ใช่
ของคนอื่นเขา
ใช่ของคนอื่นเขา
เป็นของคนอื่น อันนี้คือการทำความสะอาดแหละครับคุณลุงครับ
ครับ
อันนี้คือคือผงชันใช่ไหม
ใช่ครับ
ชันเป็นดอกจิกเหรอครับ
ต้นจิกฮะต้นจิก
อ๋อเหรอ
จะได้กลิ่นสโมกแบบนี้ควันแบบนี้เลยนะแล้วก็จะเช็ดแบบนี้เหรอครับลุง
ใช่ครับไม่เช็ดมันก็จะมันก็จะเป็นคราบติดอยู่แล้วเราแคะลำบากแล้วมันก็จะติด
ติด
ไม่ร่อนเนี่ยฮะ
ก้นหนมฮะติดก้นหนมเรามันก็ไม่สวย
แล้วแล้วแล้วผงชันเนี่ยมันจะช่วยทำให้ขนมเป็นยังไงไหมฮะ
ก็ทำให้ขนมหอมด้วยอร่อยด้วย
หอมด้วย
ใช่ครับ
อืม
หอมแบบหอมยางไม้อย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
แล้วลุงเปี๊ยกนี่ใช้เป็นถ่านใช่ไหมฮะ
ถ่านครับ
ต้องเลือกถ่านไหมฮะ
ถ้าถ้าเป็นถ่าน
ไม้
โกงกางก็จะดีหน่อย
อืมถ้าไม้กงกลางจะ
เพราะว่า
ฮะมันจะไม่มีควันแล้วก็จะ
ดี
ร้อนนาน
ร้อนนานมันทนถ้าเป็น
ลุงเปี๊ยกแล้วยุคสมัยเนี้ยการใช้ถ่านเนี่ยมันมันหายากขึ้นไหม
ทน
ไม่ยากฮะไม่ยากแต่ว่าราคามันสูงขึ้น
มีมี อ๋อเพราะความต้องการมันมัน
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้
มันมีคนทำน้อย
ฮะ มันมันแพงขึ้นราคาแพงขึ้น
ฮะ ลุงเปียกครับสองอย่างนี้คืออะไรครับลุงเปียก
อันนี้อันนี้แป้งอันนี้กะทิ
อันนี้แป้งที่ลุงผ่านการเอาข้าวสารแช่น้ำ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ไปผสมกับข้าวสุกแล้วก็ผสมกับตัว
ใช่ครับ
มะพร้าว
มะพร้าวแล้วก็ไปโม่
ใช่ครับ ใช่ครับ
จนมาเป็นแป้งตัวนี้
ใช่ฮะ
อ่าและดูดูครับพี่เท่ง หยอดทีละหลุมนะ เดี๋ยวนี้คือจะมีกา
แต่มันหยอดสองหลุมไม่ได้นะคุณจะเป็น
เพราะอะไรครับ
ก็มีตะบวยเดียว
ใช่ครับ
อืมผมพูดทำไมเนี่ยขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
หกโมงเย็นครับ
หกโมงเย็น
ถึงหกโมงเช้า
ไม่ไม่ฮะถึงถึงสี่ทุ่มกว่า
อ๋อขายช่วงเย็นเหรอคุณลุง
ช่วงเย็นครับ
สี่ชั่วโมงแล้วปิดเลย
อ้าวทำไมเขาไม่ ส่วนมากหนุ่มครกขายช่วงเช้าไหมเหรอ
เอาช่วงเช้าไหม
เราไม่เหมือนใครไงฮะ
ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนกัน
มันมันไม่ใช่เราอะ
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
เพราะว่าตรงบ้านหม้อเนี่ยส่วนใหญ่คนจะมาหาของทานเนี่ยคือช่วงเย็นใช่ไหมครับคุณลุง
เป็นอ่าเป็นการค้าการขายช่วงเย็น
ช่วงเย็น
แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พอช่วงเย็นหน่อยก็มืดแล้วครับ
พอช่วงเย็นหน่อยก็มืดแล้ว
ลุงเปียก
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษพูดผิดพูดผิด
ไม่คุณลุงถูกแล้วลุงเปียกหมูแท้พูดถูกถูกแล้ว
เชื่อ ถูกแล้วครับพอช่วงเย็นเสร็จปุ๊บ
คืออย่างหน่อยมันจะ
มันจะมืดเลย
อันนี้ถูกเลย
ถูกเลย
ถูกเลยแหละ
มันมันมันถูกก็แหละแต่จะพูดทำไม
อันนี้นี่จังหวะนี้ไม่เอาฝาใหญ่ๆปิดแต่เอาฝาเล็กๆ
ใช่ครับ
ปิดเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเปี๊ยกจะทำหน้าอะไร
เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวทำธรรมดาก่อนแล้วเดี๋ยวอันหน้าโรยต้นหอม
ธรรมดาก็คือ พิเศษคือใส่ต้นหอม
ใช่ครับ
อ่า
หอมกลิ่นกลิ่น
อันนี้หอมอยู่แล้วครับเพราะเป็นต้นหอม
ไม่ไม่ใช่กลิ่นขนมครกมันหอม
อ๋อ นี่แล้วแบบนี้
แขนเสื้อมันยาว
มีแค่สองหน้าเท่านั้นเองหน้ากะทิ กับ
หน้าหอม
หน้าหอมมากคือความโบราณโบราณนี่คือเขาจะมีความไม่ไหม้หน่อย
อืม
แล้วมันจะแบบสีผิวของเขาเนี่ยจะมีความสวยแบบว่าต่างกันนะอันนี้คือได้แล้ว
ได้แล้วครับแต่ใส่กะทิเยอะมันจะไม่ค่อยสวยแต่มันอร่อยมาก
แต่มันอร่อยมาก
อืม
ใช่ครับ
ทุกวันลุงเปียกทุกวันนะขายขายเป็นคู่เท่าไหร่
มันมันมันหอม
คู่ละสี่บาทครับ
คู่ละสี่บาท
คู่ละสี่บาท
ใช่ครับ
และ
แหมนึกว่าลุงเปี๊ยกตอบคู่ละสองข้างคุณเท่ง
<laughs> คู่ละสี่บาทแล้วแล้วขายเป็นชุดเหรอฮะลุง
กล่องละสิบคู่ครับ
กล่องละสิบคู่
สี่สิบบาท
ใช่ครับใช่ครับ
สี่สิบบาทแล้ว
อืม
มีวันหยุดไหมลุงเปี๊ยก
หยุดวันอาทิตย์กับวันที่มาที่เนี่ยฮะ มาแล้วกลับไปไม่ทัน
อ๋อโอ้ไม่น่าทันลุงเปี๊ยก
อ่ะ อ่ะนี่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 ฮะ
อ่าคุณผู้ชมให้เห็นหน้าหน่อยคุณผู้ชม
เรียบร้อยแล้ว
เออ
พี่เท่งครับเชิญครับพี่เท่ง
ลุงเปี๊ยกด้วยความที่เป็นขนมของไทยๆเนี่ย
ลิปพอง ครก
ครับ
และติดอันดับสี่ของโลกเนี่ย
ครับ
มีลูกค้าต่างชาติกินไหม
เยอะแยะ
พี่
มาเกือบทุกคืนเลย เพราะมาทัวร์ทัวร์มา
เอาแล้วเราเรา
อ๋อเหรอ
ทัวร์พามา
อ๋อทัวร์เขาพูดให้เรา
เป็น เป็นฝรั่งหรือเป็นเป็นจีนหรือเป็น
เป็นทั้งจีนทั้งฝรั่งทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่น
อืม
นี่
แล้วเขาเขากินแล้วรู้สึกไงว่าว้าว
เขาก็บอก very good
very good
very good
แล้วแล้วเราเราเราตอบว่า
ลุงครับ
เราตอบว่า thank you
โอ้ thank ว่า thank you
อ๋อ thank you ด้วย
thank you โอ้โหนึกถึงสมัยก่อนเลย
อืม
เนาะ
นึกถึงตอนเด็กๆเลยเอาจริงๆใช่ฮะ
ที่ร้านอะเนาะ โอ้โหมันโอ้โหร้อนนะเนี่ยฟันหลุดเหมือน
อ๋อก็ก็
ร้อนสิ
อืมอ๋อ
พองแน่นอน
อืม
ขนมครกเนี่ยควันขึ้นถ้ากินไปอ่ะฟันหลุด
ฟันหลุด
ดั้งเดิมเลยเนี่ยใช่
ดั้งเดิมเลยรสชาติ
เป็นไงพี่อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อยแล้ววันหนึ่ง ขายได้ตั้งแต่กี่โมงเย็นนะลุง
หกโมงถึงสี่ทุ่มกว่าห้าทุ่ม
หกโมงเย็น
หกโมงเย็นสี่ทุ่มห้าทุ่มขายได้มาสักกี่กล่อง
ประมาณถ้าลูกค้ามาเยอะๆถ้าขายดีมากๆมารอคิวนานๆเนี้ยก็ประมาณร้อยกล่อง
ก็เยอะหน่อย
ร้อยกล่อง
ร้อยกล่อง
ลุงลุงเปียก
ร้อยกล่อง
ครับผม
เมื่อกี้เราพูดกันเกริ่นกันว่าขนมครกเนี่ยติดหนึ่งในขนมแบบที่เขาโหวตกันทั่วโลกนะอันดับสี่
ฮะ ครับ
ลุงเปียกรู้สึกไง
ก็ภูมิใจใช่ไหมฮะ
อืม
ที่ของประเทศไปสร้างชื่อเสียงให้ประเทศเราได้ นะฮะ
อืม
เนาะ
ใครจะได้รู้จักประเทศเราอีกเยอะแยะเลย
สิ่งที่คุณลุงอยากจะให้คงเอาไว้คืออะไร
ก็คือความดั้งเดิมของของขนมฮะนี่แหละต้องรักษา
แบบนี้
อันนี้เอาไว้เลย
อืม
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยนะรสชาติดั้งเดิมแฟนๆของลุงเปียกป้าน้อยเนี่ยก็คงคุ้นรสชาติอยู่แล้ว
นะฮะ
อ่ะฝ่ายครั้งครับลุงเปียกวันไหนบ้าง
สามารถ ไปไปหาซื้อได้ที่ไหนครับ
ก็ที่บ้านหม้อนี่แหละครับ
อืม
นะ
ถนนบ้านหม้อ
ตั้งอยู่ตรงไหนฮะร้านทำเล
ตั้งอยู่ระหว่าง สี่แยกบ้านหม้อกับสี่กักพญาศรี
ครับ
ครับ
มีเบอร์โทรไหม
มีครับ
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์ แปด สี่ สอง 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 หก สอง ศูนย์ ศูนย์ครับ
นะฮะก็ไปชิมกันได้
อืมนะ หกโมงเย็น ครับ
นะครับตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่ม
โดย
ครับ
นิดๆโดย
ประมาณ
โดยประมาณครับ
ประมาณ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกินขนมครกนะเพราะนี่หยอดที่ว่าเยอะเลยนะ
ครับผม
ครับ
อร่อยด้วยครับผมนะเดี๋ยวกลับมาครับผมคุณพระช่วย